อืมสุดยอดเลยครับ บรรยากาศบ้านต้นไม้ โอ้ย สุดยอดเลย เถียงนาอยู่เทิงต้นไม้เทิงต้นขามยามนาเพิ่นก็อยู่นี่เด้อแนวเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังเพิ่นก็มีตัวเทิงๆพุ่นเจ้าของบ่อยู่ ขออนุญาตเบิ่งซ้ำนี่ล่ะ มีห่อข้าวอยู่เด้นี่แสดงว่าเพิ่นพวกก็มาอยู่นี่เพิ่นยังมาอยู่นี่เห็นว่าติบข้าวห้อยอยู่หั่นสวยงามมากเพิ่นว่า
หมากอีหยังนี่
หมากลงชัย
ไม่ใช่แปมกินได้อยู่บ่
เคยกิน ทางเส้นนี้ไปบ้านหยังเนี่ย
อุ้ย เห็นแล้ว
หึ
เห็นแล้วครับทิแห้ง
อิหยัง
บ้านต้นไม้
อะไร
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านต้นไม้
อยู่ไส
พุ่นมีคนอยู่อยู่บ่โอ้ยขออนุญาตเด้
โอ้
อเจ้าของเพิ่นเจ้าที่เจ้าทางแต่ว่าตอนนี้สงสัยง่วงแห้ง
บ้านต้นไม้ ทางใดน้อโอ้ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
ใส่ละทางเขาเดี๋ยวหาทางเขาก่อน
บ่บ่เขาจะจอดนี่ก็ได้
โอ้ยคาดย่างออกไปมันไกล
ย่างดู
นี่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 ทางเขา
อืมมาเบิ่งบรรยากาศนี่ข้างทางเห็นแนมเห็นบ้านต้นไม้พาพี่พาน้องย่างครับมาเบิ่งขออนุญาตเด้อเพิ่นเฮ็ดดีคักบ้านต้นไม้แม่นอยู่บ่ล่ะคือเฮ็ดดีแท้อย่าว่าอั่นแนวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพิ่นเด้อเว้ยแม่นบ่เออ เป็นบ้านอีหลีเว้ยเป็นกระท่อมต้นไม้อืมอืมเพิ่นเฮ็ดเป็นซุ้มเทิงๆต้นไม้ดีคักโอ้ยามไร่ยามนาเพิ่นก็สิมาอยู่นี่แหล้วเนาะเถียงไร่เถียงนา
บ้านต้นไม้บ้านต้นไม้บ่
เถียงเถียงเถียงนา
เถียงหน้ายังคือดีแท้
ก็สิเถียงนาตั่วคงอยู่นา
เถียงหน้าอยู่ต้นต้นขาม
ต้นขามบ่หั่นโอ้เจ้าของมีคนอยู่บ่มีคนอยู่บ่ครับสวัสดีครับ มีคนอยู่อยู่บ่ครับอืมเพิ่นเฮ็ดดีคักเฮ็ดอยู่เทิงต้นไม้โอ้ย สุดยอดเลย เถียงนาอยู่เทิงต้นไม้เทิงต้นขามยามนาเพิ่นก็อยู่นี่เด้อแนวเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังเพิ่นก็มีตัวเทิงๆพุ่นอืมดีคักมีบันไดขึ้นให้เห็นบ่มีหอโอ้ยมิ่งเพิ่นอยู่อยู่มั้งเนี่ย
มีคนอยู่อยู่บ่ครับ
มีบันไดขึ้น โอ้งาขามก็เป็น จ้างออกให้เพิ่นเฮ็ดเถียงใส่ได้ดีเนาะ
มีบันไดขึ้นเด้
มีแล้วนี่ขึ้นทั้งพี่
แต่ลองขึ้นไปเบิ่งดู
บ่บ่บ่เจ้าของบ่อยู่ ขออนุญาตเบิ่งซ้ำนี่ล่ะ มีห่อข้าวอยู่เด้นี่แสดงว่าเพิ่นพวกก็มาอยู่นี่ เพิ่นยังมาอยู่เห็นว่าติบข้าวห้อยอยู่หั่น เทิงๆก็มีครกมีสากมีแนวเฮ็ดกินอยู่เด้อมีหม้อมีแหกอยู่
เบิ่งเรื่องใสๆเรื่องมีไง
อืมสุดยอดเลยครับ
โอ้ถือว่างามเลยเนาะเฮ็ดดีเนาะ
บรรยากาศ บ้านต้นไม้
โอ้ข้างบนมีมุ้งนำเด้
มีเขาอยู่อยู่เขามานอนอยู่ ห่อข้าวก็มีเห็นบ่ฮะ
ขนาดสิเที่ยวมานอนอยู่เนาะแต่ว่า
เที่ยวเที่ยวเที่ยวอืม เที่ยวมานอนมายังอยู่ บ้านก็ยังมีร่องรอยการพักอาศัยอยู่นะ แต่เพิ่นก็เฮ็ดดีครับสิว่าบ้านก็คือบ้าน สิว่าเถียงก็ว่าซะ เถียงนาเพราะเพิ่นอยู่นา ทุ่งนาเพิ่น บรรยากาศทุ่งนาเพิ่นก็อู้เขางามเด้อแท้นาเพิ่น หึ ทางขึ้นมาหม้อง ไต่ข้างล่างเฮือนเพิ่นมีเปน มีเปเปนอนเว้นนำนี่ โอ้ดีคักนะ บรรยากาศทั้งเทิงเพิ่น สวยงามมากเพิ่นว่าต้นหยังนี่เคยเห็นบ่
คือมีหน่วยนำ
มีหน่วยกินได้ได้นี่
เว้าว่าคักสิไม่สุก
อีหลีนี่ จะเบิ่งน่ะมีมีหน่วยสุกบ่ให้นะ
นี่แล้วนี่ไม่ดำๆนี่
เอามา
มาอีหยังนี่
หมักลงชัย
ฮะ
หมักลงชัย
นี่ขนาดเดียวเด้อผมสิถามเจ้าก่อน
หืม
โอ้พี่น้องใกล้ๆเพิ่นมาอีหยังนี่
หมักลงชัย หมากลงชัย
ไม่ใช่แปม กินได้อยู่บ่
เคยกินได้ได้ได้ หมากลงชัย
นั่นเป็นหน่วย
ใครเคยกินนะครับพี่น้อง บรรยากาศผลไม้ ทางภาคอีสานแต่ภาคอื่นก็สิมีอยู่บ้างแต่ว่า ตอนนี้เราก็อยู่ภาคอีสานเนาะแต่ว่ามันเป็นหมากไม้ ยามสุกจะมีนกมีหยังมากินนะ หน่วยสุกจะเป็นสีดำๆอันนี้บ่ทันได้สุก สนใจบ้านต้นไม้อยู่ เพิ่นเฮ็ดดีคัก สิว่าบ้านหรือเถียงนาก็ได้ละ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เทิงเนินเด้นี่ กกขามก็อยู่เทิงโพนเนาะ พอดีเฮ็ดใส่กกขามกกขามก็เป็นจางดีคัก จังจะกางออกดี เพิ่นก็เฮ็ดเรือนใส่ได้จบเจือดีงามเลยครับ ออกจากประเบิงบ้านต้นไม้ มาทางพีก็จะมีสวน เพิ่นปลูก อิหยังหั่นสวน มะกะโพดสาลีสวนอิหยังเพิ่นละปลูกหลายอย่างหลายแนว ปลูกหญ้าให้งัว บรรยากาศงามครับ ต้นตาลก็ เรียงรายกันอยู่ ก็จะมีหอน้ำ โซลาร์เซลล์เพิ่น สำหรับรดผักรดหญ้าให้งัวอิหยังเพิ่นครับ
เป็นหมู่บ้านอิหยัง
จักบ้านหยังเนาะ
เห็นเพิ่นว่ามีอันอิหยังก่อเถียงนาน้อยอยู่บนต้นไม้ต้นมะขามเพิ่นว่า
เออเพิ่นเฮ็ดดีคัก
เฮ็ดดีเพิ่นว่า
อืมเถียงนาน้อยเทิงต้นขาม
ต้นไม้หรือว่าเป็นบ้านบ่บ้านอยู่ต้นมะขามหรือว่าเป็นเถียงนาอยู่บนต้นมะขาม
เออว่าแม่นเถียงนาแหละเพราะว่าอยู่ทุ่งนา
นำ อ่านำไปเบิ่ง
อืม
นำกันเลยครับผม
แต่ว่าบ้านนี้ถนนสายนี่จะไปบ้านใดจังว่ามาพามาเบิ่งกัน
อืมเราบ่ฮ้อนบ่
เฮาบ่เคยเข้าเคยมาเนาะแต่ว่ามันบ้านอิหยังทางหน้านี่
สองพ่อใหญ่นั่นแหม พ่อใหญ่สองคนน่ะเราบ่ฮ้อนบ่หลุงตา
พ่อใหญ่สองคนโอ้ยหุ่นไลกาแล้วมาสิฮ้อน
บอกผู้ไล่กาบ่
อืม
โอ้ยสุดแล้วขึ้นคนจีนละบ้านใดผู้บ้านนี่
สิสิฮอดบ้านใด เออบ้านใดบุล่ะอยากรู้ว่าถนนสายนี้ไปหมู่บ้านใดไปออกไปเบิ่งกันครับสงสัยจังเลยเดินทางเขามาเบิ่งแต่นั่นไปใช้ครับโอ้ไปเถียงเขาไปเถียงเขาตอนนั้นนี่หมอน้อยๆขี่รถออกมานี่เอ้าสิ่งขนาดโอ้ยเสื้อก็บ่ใส่พายกระเป๋าน้อย
อ่า อ่าน อ่านเมืองอยู่บ่ล่ะ
องค์การ
บ้านค้อ
บ้านนา
บ้านนาซุ่ม
บ้านนาซุมบ้านค้อโอ้โอ้มันแต่ว่าบ้านหยังแหละตัวนี้
เอ้าเพิ่นก็ว่าบ้านนาซุ่มบ้านค้อ
บ้านนาซุมบ้านค้อบ้านนาซุมบ่นี่
แม่นบ่บ้านนาซุ่มอิหยังอีก
โอ้ อืมออกไปเบิ่งในปากทางมันมัน
อ้อ
มันเป็นถนนสายใดบ้านใด
แต่ว่าปากทางมันอยู่ทางไหนบัดนี้
บ่จักจังว่าเฮานำถนนสายนี้มาว่าจะไปหมู่บ้านใดเอาแหละคือดีแท้คือเป็นจังซี่
ใช่
เคยมาอยู่บ่นี่
คือไปทางไหนล่ะบัด
เออคือแปลกแท้ว่าบ้านหยังล่ะนี่นี่มีร้านขายของตืม
โอ้ยร้านก็ขายของบ่
หึ ร้านขายของอิหยังเพิ่นขายน้ำเย็นอยู่บ่นี่บ่มี
ใจเนาะ
อืม
ขายหยังน้อ
โอ้ย
มีขายกระป๋อมด้วยค่ะ
โอ้ย
โอ้กระป๋อม
มีน้ำเย็นอยู่บ่แม่
อืม
บ่ค่ะ
อื
โอ้เพิ่นบ่ได้ขายน้ำอ
มื
ม
อีหยังไรคนทางไปบ่หรือใด
แม่นครับ
แต่ว่าบ้านอิหยังนี่แม่
มีก๋วยจั๊บค่ะ
โอ้ก๋วยจั๊บ
โอ้ยบูป่าบูดงมา
อันนี้เป็นบ้านขอใหญ่
บ้านเขาใหญ่
จ้ะ
เขาใหญ่
บ้านขอใหญ่บ้านขอใหญ่จ้ะ
ค้อใหญ่
บ้านค้อใหญ่
จ้ะ
เอ้า
โอ้ย
ขอใหญ่แล้วก็เลยไปขอขอน้อยแล้วก็ปูท่อมท่อ
อ้าว
บ้านโพ้นแพงปากเอิ่นปากแซงไปจังสัน
อ๋อ ถ้าเราไปทางนี้ได้หั้นแหม
ไปทางนี้เขมราชค่ะไส้ย่อยเขมราช
อ๋
โอ
ไส้งามสะก่อน
้
อ
จังไส้ย่อย
เราคือบ่เคยเข้ามาทางนี้จักเทื่อ
บ่เคยจังว่างงออกมางงงงหลงทางมาจังว่า
ตามหมู่ผมไปบ้านค้อใหญ่ค้อน้อยก็คือจั่งไปลัดออกทางไหนคือเราไปเนาะ
อืม อืม
นี่แหละค่ะไปขอใหญ่นี่ก็เลยไปขอน้อย
บ้านนาซุ่มบ่ แต่ว่าคือบ่เคยไปเส้นนี้จักเทื่อเนาะ
เส้นนี้ไส้งามค่ะไส้งามแล้วก็ไส้ไส้ย่อยเขมราช้
บ่ อือๆ โอ ครับ
ค่ะ
อืม
ตรงไปนี่ไปไสงามก่อนบ่ครับ
จ้าหอดไส้งามก่อน
อืม
โอเค
แล้วก็จังไอ้ไส้ยอด
อืมๆ เดี๋ยวคราวเดียวว่าแต่ขายน้ำปั่นน้ำหวานน้ำส้ม
โบค่ะบริขาย
อืม อันมันแก้วอันจักบาทแหม
อาละสาวจ้า
เออจอดแล้วก็สิอุดหนุนซะจักถุงหนึ่ง
ได้ค่ะ
<laughs> จั่งใด๋ได้มาฮอดล่ะเดี๋ยวถามทางแล้วก็เออ
แมนตัว อันนี้อันนี้
ถุงละยี่สิบบาท
อันนี้อันนี้ปาล์มจ้ะ อันนี้ปาล์มดังไฟ
ปาล์ม
จ้ะ
โอ้อ้อยอ้อยไฟ
ออยไฟ
กำลังสิมาถามว่ากินได้บ่
<laughs>
<laughs> บ่แม่น
ให้หมูให้งัวให้ควายได้
บ่อ่านี่ยี่สิบบาทเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปลา อ่ะขายมันๆปังๆครับ
อ๋อไล่สดไปเรื่อยๆบ่ค่ะหรือจังใด
โอ้ จังว่าเลาะเบิ่งวิถีชนบทมันก็
ไปซ่อนถุงบ่ค่ะ อ๋อ มาแต่เมืองพุ่นบ่หรือมาแต่ไสเนาะ
มาแต่เขมราฐนี่ครับแต่หั้นเห็นทางแปลกๆก็เลยสำรวจมาเรื่อยเลยหลงตอนนี้
อ๋อ มาแม่นผีอึ่งหน้าตาคือผีอึ่ง
ตึงเลยเนาะ <chuckles>
ผีอึ่งอันนี้ ไอ้พาโลนี่แหละ
โอ้หมู่
บ้านเพิ่นตัวนี้บ้านแม่เพิ่น
แม่นบ่
ค่ะ
บ้านแม่เพิ่นอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
อึ่งฟาโรห์นะ
ค่ะ
ครูอึ่งชื่อหยังชื่อจริงก็ลืมรู้แต่นามสกุลท่าหอม
ค่ะ
อืมโอ้บ้านแม่เพิ่นอยู่นี่เนาะ
แต่ว่าจื่อเลาบ่ได้แต่ว่าเลาอยู่วงฟาโรห์นั่นบ่อืม
ค่ะ
เจ้าของฟาโรห์เลยแหละ
ของเพิ่
โอ
<chuckles>
น
อืม้
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็แตกก็แยกกันไปแล้วผู้เสียหายก็มี
เอออาๆ
ค้อใหญ่
บ้านค้อใหญ่ อืม เออเฮามามื้อนั้นเราได้เข้าทางนี้อยู่บ่วะ
<laughs> บ่เคยผ่านมาเส้นนี้เลย
แม่นบ่
แม่นจักค้อใหญ่เรา
โอ้ งงเนาะ
เราออกเส้นใด
มันเข้าได้จักบ้านเอ๊ยจักทางวะ
ตอนที่เราเข้าค้อใหญ่ตอนนั้นเรา
โอ
เราลัดมาแต่ไสโนนสมานพู้นตั่ว
้ มัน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 เฮามาทางบ้านถ้ำตะลาว เออเฮาเข้าค้อใหญ่มื้อข้ามบ้านถ้ำตะลาวทางนั้น
แม่นบ่
แต่อยู่ทางใดล่ะทางเฮามา
นี่งงงเลย
อย่าเว้าเด้อแฮ่งงงอยู่
เราสิไปไสบัดนี้
<chuckles> โอ้ย
ตรงไปนำทางนี่
เออไปนำทางนี่แล้วก็ออกบ้านไชงามแล้วก็พู้นล่ะไปเถียงนาเรา ไปพักผ่อนจักคราวโอ้ยรู้แล้วพี่น้อง ถนนสายนี้ว่าแต่สิไปไสนี่มาทะลุนี่ล่ะบ้าน บ้านบ้านหยังเกาะ
ค้อใหญ่
บ้านค้อใหญ่
ตำบลกองโพน
ตำบลกองโพน
อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับแต่ว่าเราเรานำไปนำทางนี่โลดบ่
เออ นำไปนี่แหละมันก็สิไปพ้อทางใหญ่ โอ้ย มันสิไปซอดไสล่ะนี่
ซอดไส จะรู้อยู่บ่
คิดบ่ออกว่ามันเดี๋ยวๆ
เราก็เราก็ว่าไสน้อยไสงามบ่เคยมาเลยผม
เคยๆมาอยู่นี่ เออๆไปๆ ข้อยก็งงอยู่แต่ว่ามันเคยๆมาแต่เป็นที่แปลกๆนะ
ดึงหมวกลงให้แหน่จักหน่อยหนึ่งข้างหน้า
โอ๊ย
นี่สะพานมันคือเป็นแนวนี้น่ะเคยมาอยู่บ่
ก็จั่งว่า บ่แต่กี้มันบ่ได้เป็นแนวนี้
เพราะว่าสะพานมันแคบลงนะพี่น้อง
บ่แม่นสมัยแต่กี้มันเป็นสะพานไม้
มาแรงๆนี่มาตรงไปจั่งซี้น่ะเรียบร้อยเลยเดะนี่
เออแม่นเออมันมันคือมาเป็นจั่งซี้ฮึ
เพราะว่าสะพานมันแคบ เพราะว่าสะพานมันแคบเขาบ่ได้ขยายออกนะขยาย้แต่ถนนอุ้ยแซ่น้อยงามๆ
โอ เป็นแชเนาะ
บ่แม่นต้นหน้าพู้นบ่
โอ๊ยสิแม่นทั้งทั้งเข้าทั้งหน้าล่ะ
ค้อใหญ่ค้อน้อย
อืม อือ
ลงไปนี่บ่
อืมแค่นี้ก็งงแล้วอย่าอย่าไปเถาะ
นี่ลงไปนี่งามคัก
ไส
นี่แหละ
สนใจบ่ เออเพิ่นเขาเขาเลี้ยวซ้ายเราไปเลี้ยวขวาซั้นสนใจก็ไปนี่ล่ะ
มันว่าว่าสิถามหมอนั่นทางขวาก็งามเดะ
ไปเลยไปเลย บ่มันสิไปทางหน้าเรื่อยไปทางบ้านเราพี้ทางพี้
ยังสิไปเรื่อยบ่ ไสล่ะมีรถบ่
บ่มีดอกเลี้ยวไปโลด
เดี๋ยวอย่าสิว่าเด้อทางมันได้เด้อ
ได้หยัง
แหม
นั่นโอ๊ยบ่เอานำเด้อ
อุ้ยแต่ว่ายามหน้าฝนแหมอยากพาเจ้ามาแสลกโอ๊ยอันอยากพาเจ้ามาอั่น
อืมเกี่ยวเว้า มันแสลกเพิ่นวะ
ขี่เบิ่ง <laughs> ขี่เบิ่งแถวนี้มันเป็นตาแสลกแหมเบิ่งติเนาะ
อื้อ ให้เจ้าเด้อแสลก
ดินแดงงามอีหลี
อิหยังล่ะ
โอ้โหเสียงเบ
ฮะ
ทดสอบเบรก
ว้า
เบรกขา
โอ้ยกลัวแต่อีหยังพวกพวกพวก
ทางมันได้อีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
เออทางหน้ามันเป็นบ้านอิหยังอีกล่ะนี่
หน้าฝนนี่แหมมันเป็นตามาอีหลีเด้
ฮะ
หน้าฝนมันก็สิเขียวนำแม่นาข้าวนะมันงามอีหลีเด้
เนาะ เออ มายามนั้นก็ดีนี่มายามอิหยังก็ยามเกี่ยวข้าวงามเลยเฮือนองศา
หน้าฝนมาอีกเทื่อหนึ่ง ใช่ข้อยสิไปเยี่ยมดอก
โอ้ย
มันบ่มีคนอยู่พี่น้องมีแต่
เว้าหยอกเว้าหยอกบ่กล้าเฮ็ดดอก
มีแต่แมงกะไซครับบ่คนอยู่บ่เห็น
อืม มี
เถียงนาน้อยก็งาม
จังนอนตอนทางเรือนมันร้อน
ฮะ
นอนทางเรือนมันร้อนเพิ่นบ่ลงมา
โอ้ยนอนทางล่างยังเย็นดี
โอ้
โอ้ยบักม่วงสิตายแล้วบ่ตายแล้วล่ะก็ยังหน่วยดก
โอ้ยดกเนาะ
โอ้แต่ว่ามันไปไสนี่ทางมันนี่
โอ้พุ่นเด้ หมู่บ้านเด้เห็นบ่ทางพุ่น
ฮะ
หึ
ทางเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวตรงไปนี่ไปไสนี่
ทางใดก็อุ๊ยทางนี้ก็งาม
งามเบิด
บ่มันมีเถียงอิหยังหั่น
เสียงห้าง
เถียงร้างบ่แม่นมันเป็นเถียงแนวใดวะ
มันไปอีกเด้อน่ะเสียงห้างแล้วก็ตรงลงไปอีกเนาะ
เออ กงบักกะทันมีหมากบ่
มันบ่แม่นยามมัน
บ่แม่นบ่
เบิ่งแต่บักม่วงที่บ่มีใบเลยป๊า
ป๊าดบักม่วง
ด
ปะโธ
บักม่วงมีใบเลยพี่น้อง
่ ป๊าด
เขาเอิ้นบักม่วงหยังก็ได้บักม่วงใบบกเด้นี่
บักม่วงใบบกบักม่วงบักม่วงอส
บักม่วงก้นซอนเพิ่นเอิ้นเบิ่งแหน่โอ
บักม่วงกะสอ้
ยแม่นบ่
อืม
บ่มีใบเลย
อืม
อู้แต่แม่นยามมันสุกนี่มายามมันสุกนี่เสร็จเลย
เรานอนเล่นก่อนเป็นหยังบ่จักไป
พู้นน่ะมัน
ฮึ อู้เป็นค่อยลงแล้วก็ค่อยขึ้น
อุ้ย อุ้ยต้นตาล
ต้นตาลอุ๊ยงามเนาะ
งามเนาะ อู้แต่เป็นยามฝนนี่นะ
ได้เรื่องเลย
แต่ว่าผมอยาก อยากพ้อผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเด็กน้อยนำหมู่นี้เด็กคนเด้
ผู้เฒ่าบ่ผู้เฒ่าก็นี่เด้นั่งอยู่นี่ว่าจั่งใดหำน้อยสิถามหยังเฮาถามแม่
อยากถาม อยากถามเขาเจ้า โอ้ผู้เฒ่านี่บ่ฮู้ บ่ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวผู้เฒ่านี่ ความจำเลอะเลือนแล้ว
มา มานำกันก็ยังหลงทางอยู่เว้ย
เออผู้เฒ่าความจำเลอะเลือนแล้วบ่ไหว
โอ้ย เลอะเลือนอีหลีล่ะเดี๋ยวมันแดด
บ่บ่มีไฟเด้เส้นนี่แต่ว่าบ่มีโอ้พุ่นข้างหน้าผมเห็นเสาไฟอยู่
เด้อย่าว่า โอ้ยไฟได้เสากระเทินอยู่
บ่เส้นนี่บ่มีเลยมีแต่เส้นนี่
เออมันมันเส้นทุ่งนามันบ่มีแล้ว
แม่นครับ อันนี้อิหยังนี่
เอ้าประกาศขาย
เจ้าบ่มาซื้อไว้แหน่
อืม
แปดไร่นึงน่ะ
แปดไร่ โอ
ที่ดินว่างเป้ล่าแปดไร่ ไปเด้อ โอ้ตรงเฮียนเขาเจ้าคือมากระจายอยู่จั่งซี้เนาะ
อืม
เฮียนมุมตรงหน้า
เออแต่ว่าทางนี่มันสิไปทะลุไส
นี่แหละชนบท
อย่าว่าหลบเข้าบ้านค้อเนาะค้อใหญ่เดะ
ชนบทประเทศไทยมันก็จั่งซี้แหละสวยงามมาก
อืม เนาะบรรยากาศได้เลย
เราสิไปซ้ายรึไปขวา
ใช่เว้ยออกทางเมืองไปนอนเย็น
ซ้ายจั่งสิลงไปไกลบ่คือบ่ขึ้นขวาพู้นรึจั่งใด
ขัวมันไปทางหน้าเรื่อยเด้อหั้นเข้าบ้านค้อใหญ่แล้วก็บ้านค้อน้อย
โอ้
สิไปหยัง
ฮู้แล้วฮู้แล้วบัดนี้ฮู้แล้ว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 
อืม นี่เด้รู้แล้ว
ฮู้อีหลีบ่เจ้า
รู้แล้วนี่ๆเราจอดรถเออๆ
เขาจอดอยู่นี่ตอนนั้นแม่นบ่ ผมว่าลงไปนี่เป็นหยังเจ้าว่าไปพี้เขาก็เลยไปเข้าบ้านค้อแม่นบ่
เออ เออ บ้านค้อใหญ่
บัดไปพี้ไปไส
บ้านถ้ำตะลาว
กลับคืน นี่แหม
อืมนี่
จื่อได้แล้วพี่น้องเคยผ่านมาแล้วก็เนี่ยมาทะลุนี่เนาะ
หลบมาทางพี้ตานี่ คันสิไป เออคันสิไปทางหลังนี่บ่ไปทางขวานี่บ่ได้บ่ได้
เอาไปทางหลังเขาสิไปไส
มันสิไปหน้าเรื่อย
เอาไปทางหลังน่ะไปไส
ไปบ้านค้อใหญ่
โอ้คันไปเขา
ค้อใหญ่ค้อน้อย
ไปนี่เขาสิไปผ่านถ้ำตะลาวซะบ่
แม่น ถ้ำตะลาวแล้วก็
ถ้ำตะลาวแล้วก็ไปหนองเมืองกุมบ่
หนองเมืองซุ่ม
อ๋อ
แล้วก็เถียงนาเรา
บ้านนาเมือง
อืม
นาเมืองโคเมือง
อืม
โอ้ยทางคักขนาดว่าคุ้น คุ้นจนบางหม่องอะนะ
คุ้นเป็นบางหม้อง
ตอนนี้ตอนนี้หม่องใดอีกนี่
โอ้ยหม้องเรากายมาล่ะ
นี่มันมีป้ายหยังขึ้นไปทางพี่บ่
โอ้ย
ขึ้นบ่
ขึ้นเฮ็ดหยัง
เอามันป้ายนั่นแหม
จักไปไส
นี่บ่โอ้ยห้องน้ำเราก็มาเฮ็ดไว้ไกลไกล
แม่นบ่
ห้องน้ำเป็นเถียงนาหม้องนอนแล้วก็คอกงัว
เออเพิ่นเฮ็ดดีเนาะ
โอ่งแดงโอ่งขาว
มีเถียงนา มีห้องน้ำ มีคอกงัว
อืม ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่บ้านหยังนี่
มันระหว่างค้อใหญ่กับ บ้านทับตะลาว
โอ้ลงค่อยๆค่อยๆลงคือจั่งที่เราสิไปหม้องอั่นอ่างเก็บน้ำอิหยังนั่นแหม
ทางแดงดีเนาะ อ่าง
แม่นบ่
อ่างเก็บน้ำไส
อ่างเก็บน้ำที่ลัดขึ้นไปอั่นพระอาจารย์พระอาจารย์หยังก็พระอาจารย์น้ำน่ะแหมแม่นบ่
บ่บ่บ่
บ่แม่นบ่
บ่ อันนี้ไปถ้ำตะลาว
เป็นทางมันคือคุ้นๆจั่งซี้เราเคยมาแล้วบ่ฮึ
พู้นแหล้วของเรามาเที่ยวหนึ่งหั้นเดะ
แม่นบ่แต่ว่าผมคุ้นอีหลีแต่ว่า
เรามาเราละหลบไปทางข้างหลังเราพู้นไปบ้านค้อใหญ่
คุ้นจนแบบคิดบ่ออกอะนะ
นี่ๆเห็นบ่ทางแยกเข้ามานี่ ก็เลี้ยวขวาไปถ้ำตะลาวเลี้ยวซ้ายบ้านอิหยังเกาะ บ้านไทรงาม
ของผมก็ยังงงอยู่เลย
โอ้ ทางสับสนเนาะเราละหลงหน้าหลงหลังคือว่า ยังรถมาทางหลังบ่ คือบีบแตร
รอเพิ่นเล่นน้ำอยู่กะละมัง
คือบีบแตรมาแต่ไกลทางหลังก็ได้
ไสเดี๋ยวนี้
รถอยู่ทางหลังบีบแตรมาแต่ไกล
บ่มีบ่มี
โอ้ย ไม่ดีดตาซะเนาะ
โอ้ว่าเราสิไปไสตอนนี้
เราสิไปทางบ้านไทรงามบ่
แล้วแล้วเจ้าเจ้าคิดว่าทางไหนมันใกล้นี่พี่น้อง
ทางใดก็ได้นะใกล้ส่ำกันเบิด
ขึ้นมานี่แล้ว
สิไปทางบ้าน
เอาเลยเอาเลยเร็ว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 
ไปบ้านหนองบึงสุ่มก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปเนาะ
อืม
มันจะใกล้ใกล้ทางลับเมืองคูเมืองเนาะ
อืม
อ่า